ใครก็ไปเล่นแล้วบ้างแผ่นใหม่ เล่นง่ายขึ้นเยอะปะ ไม่เป็นเดอะมูน สตาร์ทเปิดไปครับผมแล้วก็อีกในคุยมาต่อโรลลิ่งกิ้งยัดต่อที่บูเบลบูเบลเรียบร้อยเฟิร์สบัตนั้นดีเจฮะเนี่ยครับคือแบบแรงมากครับเดดโพเวตในแผ่นนี้ โรลลิ่งกิ้งเข้าไปครับทางด้านดูของฝั่งบูมเบล เรียบร้อยผมไม่รอดนะสกอร์เป็นหนึ่งต่อสามครับ เอ็กโซมาครับผมมูนนะ ใส่ต่อผมจีสดจีเปื่อยฮะ เด็ดว่าไงครับ โดนจีแบบแรงจัด เรียบร้อยไปครับผมไม่รอดนะสกอร์เป็นหนึ่งต่อสี่ครับ ปรับมานิดหน่อยนี่กลายเป็นว่าแบบโหดจัดแล้วเดดโพเวตดีเจหวดหรือเปล่าไอ้ครับสตันเปิดไปไฟปลาแล้วอีกใจครับ ทางด้านนี้เตะผ่านเข้าไปครับผมบูเบลเรียบร้อยครับใส่หนักไปฮะทางด้านตัวของฝั่งทีสเวตว่าไงทอดย้ำต่ออีกทีฮะ ทางนี้ก็ม้วนออกครับเรเว่นนะ ยิงเคาะลงต่อฮะใส่กระนิมชาดรอยี่สิบนาทีบวกครับ ขอบคุณไมฮาร์ดครับสิบดาวฮะขอบคุณครับ นานนะปูดโดดเข้าไปพาวเวอร์ช็อตยัดลงต่อที่นั่นเปียเลตเปียเลตโดนสตันส่วนแล้วก็ละลายฮะ คิลลิสปีครับของนั่นมูนฮะ
Dire's courier is
สันยันลงไปอีกในคุยกับโรลลิ่งกลิ้งมา แล้วก็ชักเกิลช็อตผูกติดไว้ผมฟาดย้ำต่อฮะคิวเจอคลิปสวอมครับผมพาวเวอร์ช็อตไปก่อนตายฮะ ไม่รอดอยู่ดีครับเข้ามาพ่นเลยฮะหมุนไปผ่านไปต่อแม็กดิไทยหายแล้วครับ แล้วตอนนี้ไงต่อดึงดึงไว้เจอเอาแล้วทอสสวนก็ไปบาสล็อตตายเองครับแล้วแจ๊บกิ้งหนีไม่ได้บอดี้บล็อกไว้อยู่ฮะทางด้านเปียเลต บาสบิเลตไปพุ่งเอาต่อแฟนทอมลาชบอกกดแคนเซิลไปก่อนครับทางด้านของทีซาเวตข้างนี้ก็เอ็กโซมาหมีม้วนก็มาตบใส่ด้านบูเบลบูเบลไม่รอดครับจอมเนติ้งของด้านมูน โฟกัสไฟเปิดมาครับเคียว
Jax thinks Radiant's bottom tower.
โรลลิ่งกิ้งชนเข้าไปเอาจะพุ่งหนีไม่ได้เจออีกไหนคุยกับผมแล้วก็ใส่เลนเปิดย้ำต่อเกียร์ดิซิเบตอัดเข้าไปยังถึกทนอยู่ครับเดนเดนเอาไม่ลงครับตอนนี้เออร์สปิเตอร์จับรวบตึงเข้ามาแจ๊บตายผมแล้วยังไงต่อดีทางด้านปูนไม่รอดผมเจอเฉือนไปครับแต่ก็งัดหน้าทั้งด้านทีมฟุตซอลกลับคืนมาต่อเปิดเอ็นเรดแล้วถอยจากทีสเวตเข้ามาหนึ่งอินิบิตแล้วจิ้มไปต่อใส่ด้านเรเวนชักกันช็อตมาครับคิวเรียบร้อยครับเรเวนตายครับไหลต่อที่ออกกันเป็นใจดีเจโดนทอดย้ำต่อไปไม่พ้นครับผมเรียบร้อยไปอีกหนึ่งฮะสกอร์เป็นหกต่อสิบขึ้นนำอยู่ สอง เค ครับตอนนี้ โดนดึงเงินกลับมาครับ Fnatic ครับเสียเงินไปฮะ โกเชน อีเทอร์ดึงครับผม เปิดผ่านไปครับทางด้านบูมเบลชักคาเปิดย้ำกันไว้ใส่มาสล็อตใส่โคหลบ โรลลิ่งพยายามจะสวนมาสล็อตโยกหลบไปแต่ก็ตายนี่ครับผมเดนคอมโบครับไอแลนด์วูดทรี แล้วตอนนี้เปียเลสว่าเปียเลสไม่รอดนะทางด้านเออร์ซ่าก็มาเหลาครับเปิดเอ็นเรดไปยังไงต่อตบตบยับยับหรือเปล่าตบตบยับยับตบยับไปเรียบร้อยครับผม
Bottom tower is about
เอาร้านเปิดไปไซโคนก่อนแล้วเทนแจมอะ หรือเปล่าเป็นทางด้านเดดพอยไซโคนนะ นึกว่าจะออกไซโคนแบบ จี เอช แต่อีกโนสโลสองไปชคลาปาดมาไปกับดูดสวมเลือดครับทางด้านบนโรลลิ่งกิ้งยับต่อโยกลงไปครับเปียเลต ไม่รอดพอส่วนด้านบูเบลจะสต็อปแต่ไม่ไหวเจอมาสล็อตจ้วงไปครับมีดับเบิลดาเมจนั่นเองฟาเดอร์เน็ตก็ถอยไปเรื่อยๆฮะ นี่ครับฟาดไปครับเครียดไปฮะ เครียดในหลังลายเอาโดนชักก็ช็อตครับผมจังหวะเผลอเสียเอจิตไปแต่มาสล็อตได้ลึกไปแล้วก็โดนสต็อปเออร์ซิปิเตอร์จับขึงไว้ก่อนครับปลุกขึ้นมาแบบเทพซ่าบ่าวดิซิมิเลตไปปลุกเร็วไปหน่อยฮะหรือว่าตื่นเร็วไปหน่อยไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ดับเบิลเกอร์ออกมาทีสเวตโดนแอสซอลเสพไปทีสเวตพุ่งไปก่อนครับผมจะเลี้ยงดับเบิลแกงเกอร์ได้เปล่าไม่ได้ผมแล้วแตกพ่ายผมแลกกับนั่นแจ๊บตอนนี้ครับสตันยัดลงไปต่อยังไงดีครับทีมเชนปาดหน้าไปครับเซนเดอร์เดนโฟกัสไฟไหลต่อมาสล็อตไม่ไหวผมนั่นคิวคิวตายแต่นี่ไทนี่ครับผมเข้ามาแล้วช้อนเปิดไปผมช้อนหน้ามาสล็อตตายเหมือนกันสต็อปเหยียบอันลงย้ำต่อจังหวะนี้ครับแยกย้ายกันต่อทางด้านตัวของมูลครับวิ่งเร็วจะจัดครับควิกซินเวอร์ครับหรือเปล่าเป็นบลูเวฟครับผม ไซโคนเดินได้ครับแต่ราคามันแพงนะมันต้องเป็นเฟสช่วงสี่สิบนาทีบวกถึงจะมีฮะ เกลงชนเข้าไปจังหวะนี้คริสวอมเวฟไปย้ำต่อเปิดมาไม่ติดใจครับทางด้านตัวของฝั่งบูมเบลเรียบร้อยครับ ด้านนี้ก็ใส่ย้ำกันต่อครับเปียเลสเรียบร้อยไปครับผม
Dire's top tower has
จอมิเนตี้ครับของเดนเรเวนนะ อีเตอร์ดึงไปสตันใหญ่มาเหลาหน้าใส่ด้านเปียเลสโดนสตันเซตมาย้ำต่อเปียเลสตายครับผมเมกะคิวนั่นเรเวน ดับเบิลมาต่อทีซาเวครับเอาอิลูชันเข้าไปเช็คดู ยังไงครับตอนตอนมานาจะต่อตีกวาดไม่ไหวครับเรเวนโดนตอนมานาหมด
Tower.
ผู้ดูแมสเอาไปทำอะไรตอนเอาเอาวันนั้นช้อนเปิดมาสกราเปิดไปครับผมดิซิมเลตไซโคนเซตอัพมาแล้วอีเทอร์ดึงครับ ด้านหลังนี้ทีสเวตเข้ามาจ้วงแล้วครับเข้ามาจ้วงเจอสตันใหญ่ไปเรียบร้อยไปไม่รอดครับผมทีสเวตตายครับจะล้วงหลังแต่ว่าจังหวะของ เอ็ม จี ทัชเข้าไม่ทันนะ ก็ไม่สามารถสเปซได้แล้วตอนนี้ทางด้าน Fnatic ลีโก้กับเฟค่านั่นเอง ตีเขาย้ำต่อใส่ด้านของไทนี่ไทนี่รอดหรือเปล่าเลยดูดสูบเลือดเข้ามาไทนี่เอาบอลแล้วถอนบทเข้าไปแล้วตบหน้าใส่บอลเรเวนจัดการไปอันสตัปเอเบิลฮะ
Tower to hold?
วัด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 ใส่หน้าเลยทีเดียว แล้วก็อีเทอร์ดึงใส่เข้าไว้สตันใหญ่เปิดไปครับจัดหนักจัดเต็มผมที่เด็ดตายฮะ ไซคิกนะผมเอ่อไซคิกเฮดแบนนะครับก็จะเพิ่มอิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็แคสเลสหนึ่งร้อยครับคุ้มมากครับตอนนี้นะครับแล้วก็สามารถผลักศัตรูออกไปครับ สี่ร้อยเรนนะ แล้วนี่ครับบูเบลโดนบทตายผมไล่ตามมาต่อฮะ อ่ะดูเกมกันก่อนแล้วกันครับมาท่องจำไอเทมบ้าเลย <laughs> โอ้ยโดนดีเข้ากลางโดนครับผมมูลกดบัตรแพ็กเลยครับผมแต่ว่าเลื่อนรูดเป็นข้อผมกดปั๊มชีตได้ฮะเออร์สปิเตอร์จับรวบตึงก็มามูลลากออกไปไกลครับตอนนี้มาสล็อตจัดการคิวไปแล้วทีสเวตไขหน้าไปที่นั่นเรเวนเรเวนม้วนออกไปก่อนทางด้านตัวของทีสเวตดับเบิลก็ออกมาอีกทีนะสตอมเหยียบหลับลงไว้ครับผมยังไงต่อรวบตึงใครดีครับผมโรลลิ่งกิ้งผ่านไปเรื่อยแจ๊บปาดย้ำต่ออีกทีฮะ กดเครื่องบ้านกันไว้ก่อนครับทางด้านทีม เอ็ม จี Trust ครับผม
Barracks are under attack.
แล้วก็ทางด้านนี้ฮะ ตัวของฝั่งไทนี่ว่าไงเจอรีสแลนเปิดผ่านเข้าไปไทนี่ถอยออกไปก่อนครับกดกดเซนเตอร์แต่ก็ไม่ไหวมาสล็อตฆ่าด้านเปียเลนไทนี่ตายไปกิ้งออกครับด้านแจ๊บแจ๊บจะตายฮะด้านฝั่งทีเซเว่นลุมไรล้อมเข้าไปจิ้มใส่ด้านแจ๊บแจ๊บแตกพ่ายผมทีเซเว่นถอยกลับมาส่วนด้านทีม Fnatic ได้บาแรกไปชคราเปิดไปกับย้ำต่อเซเลนเรเวนเรเวนโบกโบก stun โบก stun ต่ออีกทีด้านข้างนี้ดีเจผมจะตายเปล่าดีเจ warp กลับไปได้ฮะส่วนทางฝั่งเรเวนม้วนเข้าไปตบย้ำต่อใส่นาทีเสวตแล้วตอนนี้ทีมเชนปาดมาถึงด้านเด็ดและเปิดเอ็นเรดมาย้ำต่อครับเรเวนใส่หนักไปที่ด้านของซาเวตสต็อปเหยียบหลับลงมาโยกลงไปครับเรเวนนะด้านนี้ข้างนี้ว่าไงต่อเด็ดเจอครับดูดเลือดไปแล้วก็ขึ้นสวมย้ำต่ออีกที เปิดมาอีเทอร์ย้ำต่อครับทางด้านโรเดนเรียบร้อย double kill ด้านบาสลอนฮะ แล้วตอนนี้ครับผมตบย้ำต่อยอมตายผมเพื่อที่เอาเลือดมาใหม่ครับเอจิยอมเสียกันไปเพราะเอจิจะหมดแล้วไล่ต่อมาสล็อตครับทีเสวตจังหวะเผลอครับจังหวะนี้ดับเบิลเกอร์ลุมลายล้อมเข้ามาใส่ชิวกาศเปิดไว้ล้างทางด้านตัวของอิลูชันของทีสเวตหมดแล้วก็ตายไปฮะก็อดไลท์ของด้านเรเว่นครับ ไหลต่อจังหวะนี้ไซโคเซตอัพมาไซเลนครับผม cooldown อยู่ดูดเลือดมาย้ำต่ออีกครั้งครับผม ดูดเลือดมาย้ำต่อใส่ด้านตัวของฝ่าบูเบลบูเบลเรียบร้อยครับผม mega kill ด้านเดอะมูน ขอบคุณสำหรับการส่งกำลังใจมาในช่วงก่อนสิ้นปีนะครับจะขึ้นปีใหม่แล้วครับ support กันได้ครับ support รายเดือน support ดาวนะกดไลค์กดแชร์ติดตามกันได้ผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับผมได้กลับมาแล้วนะครับขอบคุณครับ ชิวกาศเปิดไปสำหรับเดนสตันเปิดย้ำมาครับตบย้ำต่อทีสเวตตายครับผมเรียบร้อยเออร์สปิเตอร์จับรวบตึงมาไม่เจ็บครับผมใส่คนตัดไว้แล้วเปียเลนคอจีจี จบกันไปผมก็เป็นด้านโนของฝั่งทีม Fnatic ชนะไปในเกมแรกฮะ
The Radiant Ancient lies in ruin.
New Cancer ครับผม New มะเร็ง เป็นทางด้าน Fnatic ชนะไปพี่จ๋า ฝั่งทีม Fnatic ของเกมเร็วนั่นแหละครับมีทั้งเดดโพเบตที่เป็น top tier ผมผมตีให้เป็น top tier ของ meta นี้เลยก็ว่าได้ครับ เพราะเดดโพเบตมันปรับ move speed ของวิญญาณนะครับ ulti นะเร็วขึ้นนิดหน่อยแต่ว่ามันหลายตัวไงมันทำให้จีได้แรงขึ้นรัวขึ้นนะฮะ แล้วก็ move speed ส่วนตัวของเดดโพเบตก็เร็วอีกครับทำให้ไถได้โหดจัดๆเลยฮะ แม้ว่า skill สามที่ดูดเลือดเนี่ยมันจะไม่ลด move speed ศัตรูแล้วนะแต่ว่า move speed ของเดดโพเบตมันเร็วไงมันทำให้เข้าถึงตัวได้จุกออก mobility สูงได้ประมาณนี้นะครับผม นะ ชนะไปครับ Fnatic ส่วนเครดิตอื่นๆก็เป็นโอเกอร์ stun setup นะความถึกเข้าชน วอยสปีดเข้าไดตัดกลางดงนะฮะ เอ็ม จี ทัชก็เสียในส่วนนี้ไปไทนี่เบิร์ดไม่หนักนะฮะ กว่าจะมาเฉิดฉายก็ไม่ไหวแล้วนะครับส่วนทิปเปอร์ซอก็แทงแบบเต็มที่แล้ว นี่คือ damage ที่เกิดขึ้นครับ